ใช่เราอย่าเรียกได้จะเลือดอะไร
นี่ไอ้ชาย
แม่ตัวเบิดเฮ้ย
ចង់ ឲ្យទិញ ឯងវត្តមកលោ
Vừa lô lô nó
វត្តក៏ក៏លោកណា
nào bên nào
វត្តទូទៅវិញទៅទៀត ហឹមទូទៅវិញ
ไอซีกิน
ได้มาขึ้นขึ้นมากินตรงนี้มา
vừa có dương tâu rất còn lù tâu
เตาอยู่เหยนะเปิดแต่เตาอยู่เหย
นะ ไม่กินบ่
tâu rồi rồi chứ
เนื้อมอเตอร์ไซค์ตื้อ
có là như được không được không
นั่น
vẫn liền đâu
ตีมเด่นอยู่เหยนะก็ล้อ
nhưng mà không rồi nhưng mà tôi rồi
มาตัวตัว
นั่นมันกินไข่บ่
ตัวปิ้งอ่ะโป้ง
นั่งลง
เนียง
โอนกระลด
เดี๋ยวโมดฟองบอกก็ร้อน
น้อยก็กบเนี่ยทำไมทำไม
ฟองเตอร์เธอโอ้ยวะ
nó chỉ khó rồi vẫn
นี่ ไอ้ชายเขาอยากเลี้ยงกุ้งแบบนี้แหละ
นี่เราผิดตัดเอง
ở đây กันเราสีโค
ใหญ่ๆนี่ เอาไหม
ลูก
ฮะ
ลูกกันบัดทำคือเกี้ย
อันนี้เราเวิร์ดที่ไหน
ว่าแต่โละแม่ดิ
อันนี้เราเมนเนี่ยเราเวิร์ดรู้แต่เราปัญญาทำนี่
ไง
อ๋อ
นางเริ่มมอเตอร์ไซค์ตื้อ
กดตื้อ
อ๋อ น้องคนจะแค่ว่าง น้องคนจะแค่ว่าง
គេថាមួយសង្កេតមកគេថា
เยี่ยมน้ำคนจะแค่ว่างนี่
ទៅ
โอ้ยเมเติมเมโทเงินเนาะเติมเมนูเติมปลาทู นั่นเวียมันโจรไว้
อืมแหละ
แต่ว่าตูนี่อดไม่
ที่เขาบอกรหัสก็ได้ หนึ่งแปดสี่ แต่นี่ไม่ใช่อันนี้เป็นของช่องวันสิบเอ็ด
อืม หัวเอาทิ้งทำไม
โอ้ไม่ชอบกินหัว
อาแม่ก็ไว้เกะกินเตอ
กินเลย
อืมไม่ใกล้เลยวะ มันเป็นอะไรไป
ลม
หืม
เน็ตลม
ก็เอิง
โอ้ ยังมาติดเต้น
โอ้เออฮะ
เดี๋ยวนะ
เกมน่ะอ้วน
ไอ้ที่บ้านมันที
เอาให้มัน
เออ เดี๋ยวสอง
โอ้เสียจัง
อืม
พูดประมาณ
ทำงานไม่คือนั่งถือทิเก็ต
ย้อนแต่ทำงานหนักเองบอกชื่อ
ไปลวกไปเนี่ยโทรมุมไง
ก็เอ็นไทยดองเอ็นทูมูล
ลวกมีบาเรียนต่อ
จะ จะถามว่า
เองก็ กึดแต่เดียว
แม่ไม่ตกใจบ่
หมดเธอเลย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 จะตู้ไงเนี่ย
ยิงว่าเนาะ
งั้นแม่ตื่นเลยนะ
ไม่รู้
ยิงจังว่าก็ไม่ได้
ตั้งแต่มาพิมพ์บอกว่าพี่เพชรจะบอกแม่ถึงแม่กับพ่อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะมาเซอร์ไพรส์จะบอกตอนนี้แหละ
ก็ยัง เออก็ยังคิดอยู่นะ
เขาเก็บความลับกันมาได้
ทำไมมันมาทำอะไรเราก็ว่า ถามมันว่ารถใครไม่รู้
จะบอกแม่ตอนนี้แหละ
เออ
อู้ฟอเดอร์
เอ็ด
ติดตั้งกันรัน
ฮะ
รู้นะ
เอ้ย
คำเมสุกรันจะมาครั้งเนอะจังนัดปวมจะบ่ เดี๋ยวมาห้องวีแล้วก็ลักเท โอ้ข้าจำสูบตรักคือจังตรักคือบันเวียนต้มเดี๋ยวมันก็ขึ้นอันนี้เองนะ
อืม
มันเวียนต้มเดี๋ยวตรักคือยังกับยังกับเครื่องอย่าง
การบดีสอบเคยแม่อยู่ไหมนะเหมือนแม่ไม่สบายแต่เจ๊ไม่นะไม่เป็นไร
มันอยู่จบก็อย่างนะแม่นึกนู้
โอ้ยรสชาติ
คือเรื่องไตรนี่
อ๋อกี่ได้จะสอบแต่แกมันได้จะสอบทำแม่มันสอบสรูลแต่บ่ได้จะสอบแจ๊กเจียเจ้า
โอ้แต่
จะติดคอว่ะ
บ้าอุ่น
มือเสีย
แต่
เนี่ยมือเมื่อเราผมนี่เนี่ยไปไหว
อร่อย
บางทีเปิดอย่างนี้
หืม
บางทีเนี่ยมีเปิดอย่างนี้
ลูกตัวเองก็เอาตัวหน้า เอาเป๊ะกันเลยแต่เจ๊
เดี๋ยวมันเคยเอา
อืม
ลูกบัดเอาเคยจะเอาตัวหน้า
เนี่ยมาน้ำกินนม
แก้วนี้สิ
แก้ว
ไปเอาแก้วในตะกร้าให้หน่อย
โอนเอาน้ำให้แม่กินด้วย
แก้วในตะกร้า
กินเขาไม่ได้อยู่
ไม่เกี่ยวได้
อะไรเนี่ย
มันเยอะแล้วไอ้มันเรียนส่งของสี
บะสั่งสัจจุ สัจจุบ่ สั่งอะไรมาสัจจุ
ไปกินมั้ย
ใหญ่ไม่รถหมดหรอก
ยังเสเอกเมียน
หมดเรื่องไง
ไม่ได้มา
อ้าวทำไมอ่ะ
มาวันเว้นวัน
โอ้ไปตลาดไปได้มั้ง ปิ้งปากกาป่ะ
ជារត់ច្រើននោះ
ทำให้กู้มันคือ
ដល់ ដងរ៉ាក់នោះ
ใส่กูไม่กินใครจะกิน ฮะ
แต่ครั้งมันโหยคือยุ่มโอ้ย
វា
ราศี
เอาไป
เด้อ อ๋อ ซี่โอย
ยุ่มเปีย
อืม
นะ ลงมาข้างบน รอของฟรีไว้
បាត់អុយអា
เอ๊ะไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
ถ่ายอะไรดูมันตั้งไปนู่น อ้วน อ้วน เจ้าของเปิดกล้องอยู่บ่
อ่า
อ้าวพวกเราตัวทิศตัวแดดอยู่ก็เปิด
อยู่ขึ้นเปิด อยู่ขึ้นเปิด
จีไปดูข้างหน้านู่น
បាត់អុយឡា
เห็นแม่ไหม
เห็นอี หน้าดำเลยอ่ะ
อย่าไปคุยตรงนั้นมันดัง
ខ្លាញ់
ฮะ
ខ្លាញ់
อีปลายใจเก็บปลาทอน
អូ
อันนี้นะไปเล่นไป ใช่
យាយយាយទៅឆ្ងាយទៅហែង
ไปเล่นไป
មកមកពីដេកត្រេះយាយ យក
เปิดไฟกูไม่จะก้มเลยเดียว
យាយទៅទប់ទៅ
ใช่ น่าจะภาพ
อยู่บ้าน อ่ะพ่อเป็นเจ้าภาพไหมอ่ะ
ผมไม่จะที่จะมาเกิดไอ้หอมจนบอย ข้ากระบอยเลย เจ๊ข้ากระบอย มันขึ้นโอ้
ไอ้กินได้
โอ้ย
นี่บอลมา ตี
มันล่าง
แม่มันชื่ออะไรนี่
ra luôn là cái nào rồi dương rồi là ô luôn là mấy
เอ๊ะอะไร
ฮะ
คุณนน
เกิดกันแน่
ยายเล่นโป้อยู่
เจ๊ก็พ่อพ่องบอยพ่อง
ไปเลือดเม่น
ฮะ
บอย
เออ
นกเจาะแม่เฮ้ย
บอยรู้เก็บเลย
เยี่ยมเลย
ขาดแต่เนียงตรง
ชื่อตัว
เม่นหาคงรุ่นร้อย
แม่อร่อย
ใหญ่ปลานี่มัน
มากี่วันเลย
โอ้นี่ต้องเอาอย่างแต่แม่รือ
อืม
เด็กนะ
ชอบต้องเอาเลย
ที่เด็ก
ทอดหมดเลย
เด็กยังลังเพชร
ม่วงตะโกนเลย ม่วงโอ้ยกินเค็มเลย เค็มเลยตามเลยเลยตามเลย
อ่า
ค่ะบินโซโซ
เด็กจะวนด้วย
ก็ติดต่อตลอด ผมคิดว่าจะติดต่อเป็นคุณ
ห้าพันร้อย
ពីរយ
มันยอมไม่ทา
បានជីទេ
បានតាម ឃើញមក เปื่อนโตต่อยที่จังอ๋อ
ត្រង់ អា ដេរ ពីប្រាំទៅបីរយហើយ បួនរយ
คือแถว หนอจัดทางโลกละจอไม่ไทยเตี้ย
ហើយលក់ ចាញ់ប្រាំ ទៅ ហ៎ ទេ
ไม่จะห่วงแต่ทางโลกมันปี
ទិ មក ក្រោយនេះ ដល់វាមិនបានដល់ដាក់បានជីផង
นั่นมันแบบมันโทรรัวเราที่ไง
មើលទៅវាមិនផលអត់ទេ
เต้านอกเราเมียนโทรรัวแม่ โทรมมันมันใหญ่ เอาเอาใหญ่
ណ៎តែទៅតែ
แต่ที่นี่จะไม่เพิ่มยัง
នេះត្រូវចាស់ឆ្នាំនេះសល់នៅអំពីពីប្រាំបើជី
ข้าโอเคจำมาก็เปิด
លក់ លក់ទីជីទេ
เต็งแต่รวบเปลือ เป็นหลังคาเลย มันรู้รวบแม่
លក់ម្ដង
หลังคาเจ๊มาใส่
ពីសាមសិបបោ
ใครตัดกระจอ
ទីជី แล้วป้าพลี
อะไร
អានេះទឹក
กินให้อิ่ม
ក្រោយ មក ចំណាប់
อืม
นานๆได้กินของฟรี
อร่อยเนาะ
ของฟรีต้องกินเยอะ
นานๆจะได้กินด้วยกัน
มันก็ข้อไว้พอลง รอยรอยหามก็
ทานข้าวไม่ได้เลยใส่กินกาแฟเยอะ
ๆบางเราได้กินตรง
เอาลูกกูพี่น้อง
รอยหามรอนดี
กินจะหั่นไงนาเต้
กระดิบ
แต่เมจำเราจะเต้าที่ไป
กินตรง
เต้านานั้น ลูกบายเรียนรู้ จับจับทับมันเป็นไงนาเต้
เมื่อวาน
ตอนนี้รถ